สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน วันนี้พบกับครูวีรยุทธ์ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ในเรื่องของยาสามัญประจำบ้าน นักเรียนรู้จักยาสามัญประจำบ้านไหมครับ ถ้านักเรียนไม่รู้วันนี้ครูวีรยุทธ์จะพาไปชม ยาคือสิ่งที่ใช้บำบัดบรรเทาและรักษาอาการเจ็บป่วยโรคต่างๆ สามัญประจำบ้าน คือยาที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆซึ่งควรมีติดไว้ในครอบครัว ประเภทของยาสามัญประจำบ้านมีอยู่ 2 ประเภท 1. ยาใช้ภายนอก 2. ยาใช้ภายใน ประเภทที่ 1 ยาใช้ภายนอก ใช้เฉพาะผิวหนัง หู ตา จมูก ห้ามนำไปรับประทาน จะมีตัวหนังสือสีแดงคำว่าใช้เฉพาะภายนอกและห้ามรับประทาน อย่างยาใช้ภายนอก 1. ขี้ผึ้งยาหม่อง บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อวินเวียนศีรษะ 2. แอลกอฮอล์ล้างแผล ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค เช็ดรอบๆบาดแผล 3. ยาใส่แผล ยาแดง ยาเหลือง ทิงเจอ ใช้ใส่แผลสดและแผลเปื่อยเรื้อรัง 4. คาลาไมน์ บรรเทาอาการคันเนื่องจากผดผื่นคัน 5. ยาหยอดตา รักษาอาการตาแดง ตาอักเสบจากโรคติดเชื้อ ยาสามัญประจำบ้านประเภทที่ 2 ยาใช้ภายใน ใช้รับประทานเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ตัวอย่างยาใช้ภายใน 1. ยาธาตุน้ำแดง บรรเทาอาการปวดท้องเนื่องจากจุกเสียด ท้องอืด ท้องเฟ้อ 2. ยาน้ำแก้ไอ บรรเทาอาการไอและขับเสมหะ 3. ยาพาราเซตามอล บรรเทาอาการปวดศีรษะหรือมีไข้ 4. ผงน้ำตาลเกลือแร่ แก้ท้องเสียทดแทนการเสียน้ำ 5. ยาแก้แพ้อากาศ บรรเทาอาการแพ้อากาศ ลดน้ำมูก ข้อแนะนำในการใช้ยาสามัญประจำบ้าน 1. รับประทานยาตามเวลาที่กำหนดไว้ตามชนิดยา 2. รับประทานยาตามขนาดหรือปริมาณที่กำหนดไว้บนฉลากยา 3. ใช้ยาสามัญประจำบ้านเมื่อมีความจำเป็นหรือเกิดการเจ็บป่วยเท่านั้น นี่คือตัวอย่างฉลากยา เขาจะระบุวันจ่ายยา ชื่อสามัญทางยา วิธีรับประทานยา ใช้สำหรับอาการ และฉลากเสริมบอกวันหมดอายุ ตัวอย่างการบอกวันที่ผลิตและวันหมดอายุบนฉลากยา นี่คือตัวอย่างตู้ยาสามัญประจำบ้าน ที่ภายในบ้านนักเรียนควรจะมี สรุป ยาสามัญประจำบ้าน การมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ยาสามัญประจำบ้าน และใช้ยาอย่างถูกต้อง จะช่วยให้บรรเทาหรือหายจากการเจ็บป่วยได้ สำหรับวันนี้ครูวีรยุทธ์ขอจบเรื่องยาสามัญไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ใช้ยาอย่างปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ